สวัสดีค่ะพบกับดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกห้า ให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ โดยช่องของแพรวพยากรณ์นะคะจะใช้หลักการดูดวงตามแบบลัคนาโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทยแต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับฟังได้ค่ะ สำหรับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีกันย์ในสัปดาห์นี้นะคะดาวพุธดาวเจ้าเรือนของชาวลัคนาราศีกันย์แล้วก็เป็นเจ้าเรือนกรรมะเรือนการงานด้วยโคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีไปอยู่ในภพกรรมะร่วมกับดาวที่เจ้าเรือนวินาศที่โคจรเป็นราชาโชคค่ะ และดาวเสาร์นะคะที่โคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพปุตตะก็โคจรทำมุมตรีโกณร่วมธาตุดินกับลัคนาราศีกันย์ด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนปัตตนิโคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีเล็งลัคนาราศีกันย์อยู่ค่ะ ส่งผลให้ในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกันย์ในสัปดาห์นี้นะคะหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีกันย์จะมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จมีความมั่นคงอย่างมากค่ะและการงานต่างๆของคุณนะคะก็จะทำให้คุณนั้นมีชื่อเสียงด้วยค่ะ และคุณเองนะคะยังได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคนรอบๆข้างหุ้นส่วนคู่ค้าอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ก็ต้องบอกว่าสิ่งใดที่คุณนั้นรับผิดชอบแล้วก็ลงมือทำด้วยตัวคุณเองนะคะจะมีความราบรื่นมีความสำเร็จดีค่ะแต่สิ่งที่คุณจะต้องระวังในสัปดาห์นี้นะคะล้วนแล้วแต่เป็นปัญหาที่มาจากคนอื่นทั้งสิ้นค่ะเหตุผลเป็นเพราะว่าดาวอาทิตย์และดาวพุธที่โคจรอยู่ในภพการงานนะคะเป็นการโคจรทำมุมโยกกับดาวพระราหูเจริญอริและดาวมฤตยูที่โคจรอยู่ในภพมรณะนั่นเองค่ะ สิ่งใดที่เป็นความลับนะคะเป็นเรื่องสำคัญต่างๆคุณไม่ควรเปิดเผยหรือบอกเล่าให้ใครฟังนะคะเพราะอาจจะนำมาซึ่งความจุกจิกใจให้คุณในภายหลังได้ค่ะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกันในสัปดาห์นี้นะคะดาวศุกร์ดาวเจริญกระดุมพระเรือนการเงินของคุณและเป็นเจ้าเรือนสุภะด้วยนะคะโคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพสุภะค่ะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกันนะคะคุณจะประสบความสำเร็จในด้านทรัพย์สินการเงินการทองค่ะสามารถจะหารายได้ได้มากในช่วงนี้นะคะแต่สัปดาห์นี้การของคุณที่หามาได้นั้นก็จะมีเหตุปัจจัยอื่นเข้ามาทำให้คุณต้องใช้จ่ายออกไปแบบที่คุณนั้นไม่เต็มใจค่ะอาจจะมาจากการที่คนอื่นนะคะมีความเดือดร้อนในเรื่องของการเงินนะคะแล้วก็นำมาปรึกษาคุณให้คุณช่วยเหลือค่ะหรือว่ามีเหตุที่ไม่คาดคิดที่คุณต้องจ่ายออกนะคะ และนอกจากนี้นะคะชาวลัคนาราศีกันก็ต้องระวังการถูกเอาเปรียบในเรื่องของการเงินนะคะจากคนอื่นที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกหงุดหงิดใจไม่น้อยค่ะ ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกันในสัปดาห์นี้นะคะดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนพันธุโคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีอยู่ร่วมกับดาวอังคารเจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนสาชาที่เป็นคู่สมพลอยู่ในภพปัตตนิเล็งไปยังลัคนาราศีกันค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกันที่ยังโสดนะคะมีเกณฑ์จะมีคนมาชอบพอมาถูกใจนะคะเพศตรงข้ามที่เข้ามานะคะจะเข้ามาด้วยมิตรไมตรีที่ดีค่ะหรืออาจจะมีความเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะและสำหรับคนที่มีคนรักมีคู่อยู่แล้วในสัปดาห์นี้คู่ครองคนรักก็ยังคงให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณค่ะแล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณด้วยนะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ